การเขียนวงจรนิวแมติกไฟฟ้า แบบ การทำงานแบบต่อเนื่องนะครับสองกระบอกสูบโดยใช้โปรแกรม Festo FluidSIM ก็จะมีขั้นตอนวิธีการดังนี้นะครับ ผมจะใช้ใบใบงานตัวอย่างนี้เป็นใบงานที่จะไปเขียนในโปรแกรมนะครับ ก็จะมีข้อมูลที่เราจะต้องทราบก็คือ หนึ่ง ครับวงจรกำลัง สอง วงจรควบคุมนะครับ เริ่มเขียนวงจรกันเลยนะครับ ในส่วนของผมจะลดเวลาในการเขียนนะครับ ก็คืออย่างนี้ผมจะไปเปิดงานเก่าขึ้นมางานเก่าของผม ผมเปิดไปงานที่สี่แล้วกันครับ เปิดวิธีลัดลากไฟล์ไปเปิดในโปรแกรมแล้ววางในโปรแกรมปุ๊บจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมจะ Copy งาน งานนี้ นะครับ ผมครอบดำเลยนะครับ กด Copy หรือกดที่แป้นพิมพ์ก็ได้ครับคอนกด Ctrl C ก็ได้นะครับ Ctrl C นะครับ แล้วปิดไปเลยครับ แล้วผมเปิดหน้ากระดาษแผ่นใหม่ที่ผมจะเขียนนะครับ แล้วผมก็ กดวางครับ เห็นไหมครับผมก็จะได้วงจร ผมก็จะได้วงจรกำลังออกมาหนึ่งวงจร เห็นไหมครับแบบนี้เลย ทีนี้ผม Copy อีกตัวหนึ่งครับ Copy เพิ่มนะครับ Copy เพิ่ม แล้วก็วาง ผมก็จะได้มาสองตัว นะครับ ผมเปลี่ยนตามนี้เลยนะครับ เปลี่ยนตามใบงานเลย ใบงานใบงานนี้นะครับ ในส่วนของกระบอกสูบชุดที่หนึ่งเนี่ย สเกลบรรทัดจะเป็นอย่างนี้นะครับ เอส สองจุดสอง กับ เอส หนึ่งจุดสาม เอส สองจุดสอง นะครับ เอส สอง จุดสอง อยู่ด้านในให้ใส่เป็นศูนย์ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น เอส หนึ่งจุดสาม อ่าโอเคครับ เป็น เอส หนึ่งจุดสาม แล้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนกระบอกสูบสองเนี่ย รู้สึกตรงนี้จะเปลี่ยนโค้ดนะครับ เป็น สองจุดศูนย์ สองจุดหนึ่ง นะครับ โซลินอยด์เปลี่ยนเป็น วาย สองจุดสอง วาย สองจุดสาม นี่นะครับ เปลี่ยนตาม เปลี่ยนตามใบงานเลยครับ มันจะลดเวลาในการเขียนนะครับ ทีนี้ limit switch ครับ ด้านในเป็น เอส หนึ่งจุดสี่ ด้านนอกเป็น เอส สองจุดสาม นะครับ อ่า โอเค ด้านในเป็น เอส หนึ่งจุดสี่ แล้วนะครับ เอส หนึ่งจุดสี่ อยู่ด้านในค่าคือศูนย์ ด้านนอกเมื่อสักครู่เป็น เอส สองจุดสาม นะครับ อ่า ค่าหนึ่งร้อยนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อย นะครับ อ่า ตัวนี้ผมมาวาง เห็นไหมครับ ผมก็จะเขียนวงจรกำลังเสร็จแล้วเรียบร้อย นะครับ โดยอาศัยการ Copy งานเก่าที่มีมา ทำการเขียนนะครับ เพื่อลดเวลาในการเขียน อันนี้คือการเขียนวงจรกำลังนะครับ วิธีลัดก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นการเขียนวงจรควบคุม วงจรควบคุมของเรานะครับ ก็คือวงจรส่วนนี้ ก็จะประกอบไปด้วยลายทั้งหมด หก ลายนะครับ อันนี้คือลายที่หนึ่งนะครับ สังเกตเลขข้างบนนะครับ ลายที่หนึ่ง เส้นนี้คือลายที่สองทั้งเส้น ลายสามคือเส้นนี้นะครับ ลายสาม เส้นนี้คือลายสี่ เส้นนี้คือลายห้า เส้นนี้คือลายหกนะครับ เดี๋ยวเวลาเราเขียนวงจรตรงนี้เนี่ยข้อมูลมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละลายกันนะครับ ก่อนเริ่มต้นในการเช็คทีละลายให้เราเอาสัญลักษณ์แหล่งจ่ายไฟมาก่อนนะครับ ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์และ ศูนย์ โวลต์ การเขียนวงจรในส่วนของวงจรควบคุม เลือกคำว่า electrical control แหล่งจ่ายไฟ power supply ขั้วบวกเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ขั้วลบเป็น ศูนย์ โวลต์ ขั้วลบเป็น ศูนย์ โวลต์ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นไปเช็คในใบงาน ลายที่หนึ่ง เริ่มต้นลายที่หนึ่ง ตัวแรกเป็นสวิตช์ปุ่มกดแบบปกติเปิด สวิตช์อยู่ในคำสั่งสวิตช์คลิกแรกตัวนี้ หน้าสัมผัสปกติเปิดดึงออกมานะครับ ดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์ใส่โค้ดตามใบงานคือ เอส หนึ่งจุดสอง ลายที่หนึ่งได้แล้วตัวแรกนะครับ ตัวถัดไปเป็น limit switch นะครับ limit switch เอส หนึ่งจุดสี่ มีลูกศรบนหัว ดังนั้นหน้าสัมผัสอ่านตรงกันข้ามครับ จากเห็นเป็นปิดนั่นแสดงว่าเวลาเลือกใช้งานให้เลือกเปิดนะครับ ถ้ามีลูกศรบนหัวให้เลือกตรงกันตรงกันข้ามกับที่เห็น แต่ถ้าไม่มีลูกศรบนหัวให้เลือกตรงตัวเลยนะครับ แต่ limit ตัวนี้ให้เลือกเป็นปกติเปิด limit switch หน้าสัมผัสปกติเปิด หน้าสัมผัสอยู่ในคำสั่ง General Switch นี่คือปกติเปิด ดึงออกมานะครับ ดับเบิลคลิก ใส่โค้ดตามใบงานเมื่อสักครู่ เอส หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วกดโอเค เห็นไหมครับ ก็จะตรงเหมือนกับในรูปเลย เห็นไหมครับ ถ้าไม่เหมือนกันนั่นแสดงว่าเราเลือกหน้าสัมผัสออกมาผิดนะครับ บางคนไปเผลอเลือกตัวนี้นะครับ ก็คือให้สลับหน้าสัมผัสใหม่นะครับ ทีนี้อย่าลืมเปลี่ยนหมายเลขด้วยครับ limit switch ไม่มีเลขสามนะครับ เราใช้เลขหนึ่งกันนะ เพราะเราใช้เป็นอุปกรณ์เฟสโตตอนนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวถัดไป เป็นหน้าสัมผัสปกติปิดนะครับ ตั้งโค้ดเป็น เค หนึ่ง หน้าสัมผัสก็คือยังอยู่ที่ตรงนี้นะครับ หน้าสัมผัสปกติปิด ดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์ตั้งเป็น เค หนึ่ง ได้แล้วสามตัวนะครับ ตัวถัดไปเป็นสัญลักษณ์ของ solenoid solenoid นะครับ อยู่ในคำสั่งคำว่า relay นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของ solenoid ดึงออกมานะครับ พื้นที่เริ่มไม่พอครับ ผมขยับ ดับเบิลคลิก แล้วตั้งเป็น solenoid Y หนึ่งจุด สอง นี่นะครับ ตามใบงานเลยนะครับ ลายที่หนึ่งก็ครบแล้ว อุปกรณ์ก็มีสี่ตัว ลากเส้นวงจรก่อนเลยครับ ได้ วงจรส่วนแรกแล้วนะครับ ลากวงจรก่อนเลย โอเคครับ ได้แล้วลายที่หนึ่ง ถัดไปลายที่สอง ลายที่สองคือเส้นนี้นะครับ ลายที่สองตัวแรกเป็นหน้าสัมผัสปกติเปิด ตั้งโค้ดเป็น เค หนึ่ง หน้าสัมผัสปกติเปิดก็คือเลือกเมื่อสักครู่ครับ หน้าสัมผัส นะครับ หน้าสัมผัสตัวนี้นะครับ ดึงออกมา ดับเบิลคลิกตั้งเป็น เค หนึ่ง ตามนะครับ และอย่าลืมเปลี่ยนตัวเลขด้านบนครับ เราไม่ได้ใช้เลขสามนะครับ เราใช้เลขหนึ่งให้ดับเบิลคลิกที่ดูแล้วเปลี่ยนเลขได้เลย ตามนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวถัดไป คือ solenoid ตั้งเป็น วาย หนึ่งจุดสาม นะครับ solenoid เรา copy ตัวนี้ก็ได้นะครับ copy ตัวนี้ แล้วค่อยมาเปลี่ยนโค้ดมันใหม่ครับ เป็น วาย หนึ่งจุดสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งระยะดีๆครับ ผมลอกลากวงจร โอเค เส้นไม่ตรงกันเห็นไหมครับ เลขมันตก พยายามปรับให้มันตรงกันนะครับ แล้วลากวงจร ลายที่สองก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ อุปกรณ์ เนี่ยนะครับ ลองดูนะครับ ลายที่สองมีอยู่สองตัว ลากวงจรตามนี้ อันนี้คือการเขียนวงจรลายที่สอง ต่อไปเป็นการเขียนวงจรลายที่สามนะครับ วงจรลายที่สาม ลายที่สามคือลายนี้นะครับ ลายนี้ ก็จะประกอบไปด้วย limit switch นะครับ มีลูกศรบนหัวนั่นแสดงว่าเลือกหน้าสัมผัสแบบตรงกันข้ามครับ จากรูปเห็นเป็นปิด ดังนั้นให้เลือกเปิดมานะครับ limit switch เอส สองจุดสอง เลือกหน้าสัมผัสเป็นปกติเปิด นี่นะครับ ปกติเปิด ดับเบิลคลิกแล้วก็ใส่เป็นโค้ดที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับ เอส สองจุดสอง เห็นไหมครับ รูปก็จะเปลี่ยนตามที่เราเลือกมา ถัดไปนะครับ ถัดไปเป็น วาย สองจุดสอง นะครับ ก็คือ solenoid ใส่โค้ดเป็น วาย สองจุดสอง solenoid copy จากตรงนี้ก็ได้นะครับ กด Ctrl C คลิกพื้นที่ว่าง กด Ctrl V นะครับ แล้วมาวางเรียงกันไว้ นะครับ เปลี่ยนโค้ดนะครับ เป็น วาย สองจุดสอง นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมลืมนะครับ limit switch เนี่ย ขั้วเริ่มต้นเลขสามไม่มีนะครับ เราเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่ง หลังจากนั้นให้ต่อวงจรตามรูปเลยนะครับ ก็คือเป็นการต่อจ้ำมาอย่างนี้ครับ ตามวงจร ต่อจ้ำกันมาอย่างนี้ แล้วก็ต่อเข้า solenoid วาย สองจุดสอง แล้วก็ต่อลงขั้วลบ นี่คือลายที่สามนะครับ ลายที่สามก็ประมาณนี้ ถัดไปลายที่สี่ ลายที่สี่เริ่มต้นก็จะเป็นสลักหน้าสัมผัสปกติปิด ตั้งโค้ดว่า เค หนึ่ง สลักหน้าสัมผัสปกติปิด เดี๋ยวเลื่อนนิดนึงนะครับ ดับเบิลคลิก ตั้งโค้ดเป็น เค หนึ่ง ถัดไป ถัดไปเป็น solenoid ครับ ตั้งโค้ดว่า y สองจุดสาม อ่า solenoid ผม copy เหมือนเดิมเลยครับ Ctrl C Ctrl V อ่าเลื่อนแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ มาวางไว้แล้วก็ดับเบิลคลิกเปลี่ยนโค้ดนะครับเป็น y สองจุดสาม อ่าเสร็จแล้วลากวงจร อ่าเส้นไม่ตรงผมขยับตัวนี้แล้วกัน นะครับลากอย่างนี้ครับ อ่าลากขยับให้ตรงนะครับ ดึงเส้นขึ้นไปให้ตรงนะครับ ก็จะมีเลขบอกลายมันก็จะเลื่อนตามอย่างนี้นะครับ อันนี้ขั้วลบ อันนี้เป็นการต่อลายที่สี่ ถัดไปเรื่อยๆครับลายที่ห้าคือลายนี้ทั้งเส้นนะครับ ลายที่ห้าตัวแรกเป็น limit switch ไม่มีลูกศรบนหัวอ่านตรงตัวเลยครับ limit switch หน้าสัมผัสแบบเปิด limit switch หน้าสัมผัสแบบเปิด จริงๆแล้วผม copy แบบเปิดตัวนี้ไปก็ได้นะครับ หน้าสัมผัส นี่นะครับ copy มา แล้วก็มาดับเบิลคลิกแล้วค่อยเปลี่ยนเอาครับเป็น S S หนึ่งจุดสาม นะครับ เมื่อสักครู่ อ่าโอเคครับ S หนึ่งจุดสาม ครับ เปลี่ยนมาเป็น S หนึ่งจุดสาม ถัดไป ก็จะเป็น limit switch อ่าโอเค ไม่มีลูกศรบนหัว แล้วก็ดูตรงตัวได้เลยครับ ปกติปิด limit switch ปกติปิด ตั้งเป็น S สองจุดสาม เมื่อสักครู่นะครับ S สองจุดสาม limit switch นะครับ จะแตกต่างกับหน้าสัมผัสนะครับ หน้าสัมผัสจะไม่มีลิ่ม แต่ limit switch จะมีลิ่มนะครับ เล็กๆที่เราเห็นด้านใน นี่คือข้อแตกต่างอีกอันหนึ่งนะครับ ถัดไปลายที่ห้า ก็จะเป็นรูปของคอยรีเลย์ครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมตั้งโค้ดว่า เค หนึ่ง รีเลย์นะครับสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมคือตัวนี้นะครับ ดึงออกมา ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วตั้งว่า เค หนึ่ง นะครับ แล้วกดโอเค อ่าเราก็จะได้อุปกรณ์ในลายที่ห้าครบแล้วนะครับ ทำการต่อวงจร นะครับ ลากเส้นวงจร ลากให้ตรงนะครับ บางทีเราลากไม่ตรงแล้วมันไม่ขึ้น ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ ลายที่ห้า และลายสุดท้ายครับ ลายที่หก มีแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ หน้าสัมผัสปกติเปิด ที่เป็นตั้งโค้ดเป็น เค หนึ่ง นะครับ นี่ไงครับ ผม Copy ตัวนี้ไปได้เลยนะครับ Ctrl C Ctrl V อ่าผมใช้แป้นพิมพ์เลื่อนเอา ครับวางไว้ ด้านบนต่ออย่างนี้นะครับ แล้วต่อจำระหว่างกลางระหว่าง Limit Switch เอส หนึ่งจุดสาม และ เอส สองจุดสาม แบบนี้ นะครับ นี่คือการต่อวงจร ควบคุมนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะและสุดท้ายอย่าลืมข้อมูลเรื่องของการใส่ ข้อความด้านล่างนะครับ ใส่ข้อความด้านล่างนี้ ผม Copy มาแล้วเปลี่ยนเลยครับ Control T R O L นะครับ Control Control Circuit นะครับ นี่คือการเขียนวงจรนะครับ ก็จะประมาณ ต่อไปเป็นการทดสอบการทำงานของวงจรนะครับผมจะเปิดเต็มจอนะครับ ให้มันดู ให้มันให้มันเห็นวงจรทั้งหมดนะครับ ผมขอปรับพื้นที่นิดนึงนะครับ ให้มันดู สวยงาม นะครับให้มันดูสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ผมลืมอีกอันนึงนะครับ ลืมข้อความนี้ ผมผมจะพิมพ์สั้นๆว่า หนึ่งจุดศูนย์ บวก หนึ่งจุดศูนย์ ลบตามนี้เลยนะครับ พิมพ์แค่นี้พอ ก็ผมจะใช้เทคข้อความเหมือนเดิมครับ Ctrl C Ctrl V มาวาง แล้วดับเบิลคลิก หนึ่งจุดศูนย์ บวก หนึ่งจุดศูนย์ ลบ สองจุดศูนย์ บวก สองจุดศูนย์ ลบ กดโอเค ตามนี้นะครับ ลูกสูบเราจะเคลื่อนที่ตามนี้เลยนะครับ ให้สูบหนึ่งออกก่อนนะครับ สูบหนึ่งออก สูบหนึ่งกลับนะครับ หนึ่งออกแล้วหนึ่งกลับ สองออกแล้วสองกลับ นะครับกดสตาร์ทด้านบน นะครับ กดที่สวิตช์ เอส หนึ่งจุดสอง นะครับ มันเร็วไปเรามองไม่ทันนะครับ ไปปรับความเร็วที่คำว่า Option Simulation คลิก Slow Motion Factor ก่อนนะครับ ผมจะลองปรับเป็นหนึ่งต่อ ห้า นะครับ หนึ่งต่อห้า กดสั่งสตาร์ทใหม่นะครับ หนึ่งออกตามรูปนะครับ หนึ่งกลับ สองออก สองกลับ เราดูเปรียบเทียบกันนะครับ อีกรอบหนึ่ง หนึ่งออก หนึ่งกลับ สองออก สองกลับ ตามนี้เลยครับ ตาม sequence ครับที่กำหนด หนึ่งออก หนึ่งกลับ สองออก สองกลับ นี่คือการทดสอบการทำงานของวงจร ก็ ประมาณนี้ครับ สุดท้ายก็อย่าลืมไปเซฟงานนะครับ แล้วก็ทำการนำไฟล์ นำไฟล์ที่เซฟไว้นะครับ ไปสามารถนำเก็บไว้แล้วก็ไปส่งงานก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้